ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาแกล้งเอเลี่ยนกันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาเอาโยเกิร์ตที่ทำมาจากน้ำแตกนะครับ โอ้ ผมจะเอามาแกล้งเอเลี่ยนนะครับ นี่คือโยเกิร์ตที่ทำมาจากน้ำแตกนะครับ เทใส่หลังคาที่เอเลี่ยนทำความสะอาดอยู่นะครับ Sorry bro. โอเค เฮ้ย เชี่ยแล้ว รัฐบาลหัวควาย เฮ้ย กูต้องเช็ดอีกไอ้สัตว์ ไอ้ควย เฮ้ย Shut up. ข้าพ่อมึงไอ้สัตว์ นกแม่งชักว่าวตรงไหนวะเนี่ย ไอ้สัตว์ นกชักว่าวจุดไหนบ้างนี่ ผมก็จะเอาโยเกิร์ตอีกนะครับ เดี๋ยวผมไป นี่ครับ ซื้อมาอีก เบน Shit โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรบ้างวะ โอ้ย โยเกิร์ต ไอ้บ้า อันนี้มันน้ำแตกชัดๆ เลย กูแค่แกล้ง <laughs> โยเกิร์ต ว่ามึงใส่โยเกิร์ตให้กูกินเหรอวะไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยรสชาติห่วยแตก เฮ้ย มึงแกล้งกูทำพ่อมึงอะ รถโคตรสะอาด ไอ้สัตว์ มึงต้องทำเละทำพ่อมึงไอ้เหี้ย ดูดิ กูตกเลยเวรเอ้ย เนี่ย รถออดี้เลยนะเว้ย ไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย โอเคนะครับ อุ้ย โอ้ย มันปาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแกล้งไอเอเลี่ยนกันนะครับ กูจะแรปด่ามึง ไอ้สัตว์ นี่นะ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยนี่ออกไปสักไอ้เวร เฮ้ย กูจะไม่เล่นเหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยไอ้เวรเอ้ย เฮ้ย เอเลี่ยนเป็นยังไงบ้าง มึง shut up แม่งไอ้สัตว์เอ้ย มึง shut up แม่งไอ้ เฮ้ย มึงหยุดก่อนนะกัน โอ้ย รัฐบาลหัวควายสัตว์ กูจะดื่มเหล้าไอ้สัตว์ กูจะดื่มเหล้าขาว เนี่ยเหล้าขาวที่ดีที่สุด เท่าที่ป๋าเคยเลี้ยงมา <laughs> ป๋าเคยแซ่บมาแล้วนี่ Shut up. ไอเอเลี่ยนมึงทำเหี้ยอะไรวะ Shut up.